สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เกลี้ยงแผงแล้ว เลขวันเกิดน้องมาวิน ตรงกับเลขวันเจอและเรือ เกลี้ยงแผงแล้วเลขวันเกิดน้องมาวิน ตรงกับเลขวันเจอและเรือ จากกรณีกู้ภัยได้ออกมาโพสต์ภาพ ส่งน้องกลับบ้านพร้อมคุณแม่ โดยได้ระบุข้อความว่า โชคดีนะมาวิน ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสู้ต่อไป ขอเป็นตัวแทนทีมกู้ภัยทั้ง ยี่สิบ ทีม ขอให้คุณแม่เข้มแข็งสู้ต่อไป งวดหน้าพี่ขอสัก ยี่สิบ ใบนะ จะได้พาพวกภาคพิสดารไปเที่ยวยกทีม เดี๋ยวพี่แทงเลขฝาโลง แล้วมาวินไปหมุนที่กองสลาก วันออกสลากนะ โชคดีน้อง เจ็ดสี่เก้า นะจ๊ะ แชทจะแตกแล้ว ถ้าถูกทำบุญให้น้องด้วยนะ เกิด ยี่สิบ ขึ้น ยี่สิบ เรือที่เจอลำแรก นัมเบอร์ ศูนย์สอง แฮชแท็ก มาวิน แบ่งแบ่งกันรวย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ